เจ้าหน้าที่วางแผนจับพันตำรวจโทสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสะเดาปมเรียกรับเงินจากผู้ต้องหาชาวมาเลเซียล่าสุดถูกตั้งกรรมการสอบสวนพักราชการแล้ว จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท รวมกับตำรวจสอบสวนกลาง และตำรวจกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าวางแผนจับกุมพันตำรวจโทนันทกฤษ นวลละออง สว สอบสวน สภ.สะเดา จังหวัดสงขลาในข้อหาเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตหลังจากที่เจ้าหน้าที่ปปช.และปปท.ได้รับแจ้งว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดตำรวจภูธรภาคเก้าเรียกรับเงินจากนายฮาบีบ อมัดกอเซมชาวมาเลเซีย ผู้เสียหายโดยมิชอบจึงได้ทำหนังสือ ขอความร่วมมือและขอกำลังจากกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าและได้นำธนบัตรมาลงประจำวัน เพื่อใช้ในการจับกุมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จากนั้นได้วางแผนเข้าทำการจับกุมพันตำรวจโทนันทกฤษ นวลละอองพร้อมด้วยเงินของกลาง โดยเข้าไปจับในร้านอเมซอนสาขาสะเดา โดยมีพฤติการกระทำความผิดสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม หกแปด เวลา ห้านาฬิกาสิบนาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมตัวนายฮาบิบ อมัดกอเซมข้อหามีอาวุธปืน และเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต และนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสะเดาโดยมีพันตำรวจโทนันทกฤษ นวลละออง เป็นเจ้าของสำนวนคดีซึ่งผู้ต้องหาได้มีการยื่นประกันตัวในวงเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท โดยมีค่าดำเนินการอำนวยความสะดวกอีก ห้าพัน บาทรวมเป็นเงิน แปดหมื่น บาทต่อมาภรรยาของผู้ต้องหา ซึ่งเป็นชาวมาเลเซียได้นำเงินมาเลเซียมาแลกเป็นเงินไทยมาประกันตัว โดยนำมามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อประกันตัว ต่อมาพันตำรวจโทนันทกฤษได้ติดต่อนายฮาบีบเพื่อเรียกเงินอีกจำนวน สองหมื่น บาทโดยแจ้งว่าเป็นค่าธรรมเนียมในการดำเนินคดีหรือเป็นกติกาในการทำคดีนายฮาบีบ จึงได้เดินทางไปร้องเรียนต่อเจ้าหน้าที่ปปช.และปปท.โดยได้รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมพร้อมรายงานให้คณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่ทราบ และได้สั่งการให้มาประสานกับกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าเพื่อขอกำลัง และเข้าทำการจับกุมพร้อมกับได้นำเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทลงประจำวันเป็นหลักฐานที่บกสสภเก้า และวางแผนจับกุมพันตำรวจโทนันทกฤษนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสะเดาดำเนินคดีตามกฎหมาย ความคืบหน้าล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเปิดเผยว่าได้สั่งการให้ผู้การจังหวัดสงขลาตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้ว และให้พักราชการพร้อมให้ออกจากราชการไว้ก่อนส่วนพันตำรวจโทคนดังกล่าว ตอนนี้ได้ประกันตัวไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ายังเผยว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายถ้าตำรวจผิดจริง ก็ดำเนินการวินัยถึงที่สุด และจะดำเนินการทางอาญาด้วย